ผิวฉ่ำมาก แล้วก็ปกปิดแบบกริบอะก็คือไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ก็จบแล้วนะ ตลับดำของโจวีน่า cushion ของพี่แก้มนะคะ Jovina Glamorous Skin Longwear Cushion นะคะ SPF 50+ PA 3+ packaging คือแบบสวยแบบมินิมอลมาก มาเป็นเบอร์ 01 นะคะ จะ tap 1 tap ปึ้ม ที่แบบฝานิดนึง โห เนื้อเนียนมาก เนื้อแบบโห แล้วแบบปกปิดรอยสิว ดีเกินไปปะที่ยังไม่ทารอยสิว ดูข้างที่ทาแล้วคือแบบ ผิวแบบ นี่ก็จะเป็น finish ผิวนะคะ ที่ได้จาก cushion โจวีน่าตลับดำของพี่แก้มคือแบบ <gasps> oh my god amazing มากเลยค่ะแบบ ผิวแบบเล่นแสงมาก แถมซื้อตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแถม blush ด้วยนะทุกคน อันนี้ปาล์มได้มาเป็น blush 01 นะคะ Lavender Jam นะคะเป็นนะคะเฮ้ยแบบ อันนี้จะลองแต่งแบบไม่ลงแป้งนะคะทุกคนว่าเออผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะแบบว่าควบคุมความมันโอเคไหมนะคะ นี่ก็จะเป็น finish look นะคะจาก cushion Jovina Glamorous Skin Longwear Cushion นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้าง ผิวแบบฉ่ำวาวฉ่ำ glow มาก อันนี้ไม่ได้ลงแป้งนะคะทุกคน ผิวสวยมาก